สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับรายการฟ้าใสของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปชมโรงเรียนที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย นั่นคือโรงเรียนบ้านป่าคลอก ตั้งอยู่บริเวณถนนท่าเรือเมืองใหม่ ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โรงเรียนบ้านป่าคลอกเป็นโรงเรียนที่เปิดให้การเรียนการสอนแก่เด็กและเยาวชน ที่อยู่อาศัยในพื้นที่บริการ ได้แก่หมู่ที่ 2 ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ดำเนินการสอนนักเรียนชายและหญิง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูชายและหญิงรวมทั้งสิ้น 30 คน ปัจจุบันโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนในโรงเรียนทั้งสิ้น 241 คน โดยมีนางนงนภัส พิกุลผล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินการจัดการของโรงเรียนนะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยพันธกิจ ที่ร่วมมือร่วมใจช่วยกันดูแลแผนงาน ให้ความร่วมมือจากทั้งเทศบาลตำบลป่าคลอก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าคลอก ท่านผู้อำนวยการ และคุณครูทุกท่านของโรงเรียน รวมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ตำบลป่าคลอก อีกทั้งกรรมการเครือข่ายของโรงเรียนบ้านป่าคลอกอีกด้วยค่ะ หลักการทำงานพันธกิจของโรงเรียน ได้นำแผนการและกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขบัญญัติ 10 ประการ เข้าร่วมในการจัดการเรียนรู้และส่งเสริม โดยมีวิธีการบริหารและจัดการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายในแนวทางเดียวกัน อาทิ 1. จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อย่างเช่นการดูแลร่างกายของใช้ให้สะอาด รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง และอื่นๆ 2. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านความรู้คู่คุณธรรม ในพื้นที่ของโรงเรียนมีที่เหมาะสมและพอเพียง ให้การจัดสถานที่ มุมกิจกรรม หรือมุมประสบการณ์ ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนได้พักผ่อนสมอง มองไปรอบข้างก็จะพบแต่สิ่งที่ดีงาม ร่มรื่น สะอาด สงบ และปลอดจากอบายมุขค่ะ 3. ชุมชนมีส่วนร่วมสนับสนุนจัดการเรียนรู้ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน อาทิ กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เป็นต้น ทางโรงเรียนยังได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการเดินตามรอยพ่อตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ พืชสมุนไพร พืชผักเศรษฐกิจพอเพียง บ่อปลา แปลงเกษตร อย่างเช่น ผักชะอม ผักบุ้ง ผักเหลียง ผักกาดหอม กะเพรา ตะไคร้ ขิง ข่า มะละกอ กล้วย มะนาว ถั่วพู ใบมะกรูด แล้วก็นำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่ายในราคาถูกให้กับชุมชนอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งนี้นะคะ การดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนบ้านป่าคลอกได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และที่สำคัญคือ นักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าคลอก มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และปฏิบัติตัวตามสุขบัญญัติ 10 ประการเป็นประจำ ในชีวิตประจำวัน มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสังคม ทั้งยังออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และใช้ชีวิตอยู่ด้วยการไม่ประมาท ทั้งทางร่างกายและทรัพย์สิน รู้จักการออมทรัพย์ตามโครงการธนาคารของโรงเรียน และใช้สิ่งของและเครื่องใช้ของตนเอง ทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคอย่างรู้คุณค่า ไม่สิ้นเปลือง ใช้แต่พอดี และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงและเป็นสุข นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนบ้านป่าคลอกรวมทั้งนักเรียน ยังเป็นโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือก ให้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมายค่ะ และล่าสุดนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณนงนภัสพิกุลผล ก็ได้เดินทางพร้อมกับทีมงานที่เป็นพันธกิจ ไปรับรางวัลโรงเรียนสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ชนะเลิศระดับดีมากประจำปี 2556 จากเวทีวิชาการ ปรับพฤติกรรมเปลี่ยนสุขภาพคนไทยครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 24-26 ธันวาคมที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านป่าคลอกเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ต ที่เข้าประกวดและนำเสนอผลงานในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของชาวอำเภอถลางและจังหวัดภูเก็ต ถ้าท่านผู้ชมหรืออาจารย์ท่านใด สนใจอยากเข้าเยี่ยมชมทางโรงเรียนนะคะ เพื่อจะนำไปเป็นความรู้ ก็ติดต่อไปที่ทางโรงเรียน หรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ค่ะ อย่าลืมบอกท่านนะคะว่าดูมาจากรายการฟ้าใสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โรงเรียนดีๆ ที่สร้างกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคม ที่เกิดขึ้นโดยสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ที่ทางรายการนำมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้ น่าจะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชน ซึ่งครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนการสร้างสิ่งดีงาม สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข ดังกับการทำให้เกิดท้องฟ้าที่แจ่มใส ที่พื้นที่ตำบลป่าคลอก อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ โอกาสหน้าทางรายการจะนำสิ่งดีๆ มาเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเหมือนเคยอีกค่ะ เราขอสัญญา และขอให้ท่านผู้ชมรายการสุขภาพดีกันทั่วหน้าทุกคนนะคะ และพบกับกิจกรรมดีๆ ที่รายการฟ้าใสกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ